ตัวนั้นสองสลึงครับ
เท่าไหร่ครับ
สองสลึงมันอยู่ที่หมื่นกว่า ใช่ เราเรามีเท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน
สองร้อยสิบบาท
อันนี้ซื้อให้ใคร
ซื้อให้แม่ครับ
ให้คุณแม่
คุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักน่ารักเป็นควันหลงวันแม่คุณผู้ชมชาวเน็ตเนี่ยแห่ชื่นชมกันเพียบเลยค่ะเพราะว่าเด็กน้อยรายหนึ่งเนี่ยน้องกำเงินเข้าร้านทองหวังที่จะซื้อของขวัญวันแม่ให้กับคุณแม่นั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะแน่นอนค่ะว่า สิบสอง สิงหาเนี่ยตรงกับวันแม่แห่งชาติค่ะก็เลยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งก็คือคุณซูโม่สี่สี่สองสองเขาโพสต์คลิปวิดีโอบันทึกเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งค่ะโดยภายในคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยก็เลือกทองอยู่ในมือมีเงินสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทสอบถามพนักงานว่าเอ้ยพี่มีเงินเท่านี้เนี่ยสามารถซื้ออะไรบ้างเพื่อที่อยากจะนำของขวัญชิ้นนี้เนี่ยไปมอบให้กับคุณแม่เดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ตัวนั้นสองสลึงครับ
เท่าไหร่ครับ
สองสลึงมันอยู่ที่หมื่นกว่า ใช่ เราเรามีเท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน
สองร้อยสิบบาท
อันนี้ซื้อให้ใคร
ซื้อให้แม่ครับ
ให้คุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนะนำให้ เดี๋ยวพี่แนะนำให้ เป็นตัวไหนเนาะ
มีไม่เกินเท่านี้ไหมครับ
โอเค เป็นแหวน ศูนย์จุดสี่ กรัมครับ อันนี้พี่ลดให้หนึ่งเหลือหนึ่งพันถ้วน เราก็จะเอาเงินไปซื้อขนมได้อีก เราชอบลายไหน
เอาอันนี้ครับ
เอาอันนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้พี่ชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะแต่ ศูนย์จุดสี่ กรัม อันครับ โอเคครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เก็บใส่กระเป๋าดีๆนะ ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เนี่ยค่ะจากในคลิปก็จะเห็นตามภาพเลยนะคะน้องเองก็เลือกอยู่นานราคานั่นก็แพงอันนี้ก็แพงพี่ๆพนักงานเขาก็เลยเอ้ยช่วยกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้น้องได้ทองหรือว่าได้แหวนเนี่ยกลับไปผู้โพสต์ค่ะมีการระบุข้อความเหมือนกันนะคะบอกว่าน้องเนี่ยเห็นมายืนส่องอยู่นานเลยแล้วก็บอกน้องว่าถามพี่ได้นะครับน้องกำเงินวางไว้บนตู้กระจกเลยแล้วก็บอกว่าผมมีเท่านี้เนี่ยซื้ออะไรในร้านพี่ได้บ้างน้องน่ารักมากเด็กตัวเท่านี้ฉลาดมากเลยเขาก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องราวดังกล่าวบอกมีการบอกนะคะบอกว่าโอ้โหหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแทบไม่ทันเรื่องราวนี้ค่ะพอถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะต่างได้รับคำชมโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะชาวเน็ตหลายคนเนี่ยเฮ้ยบอกว่าน้องน่ารักมากๆเลยนะเป็นลูกดีเด่นเลยลูกใครนะทำไมน่ารักแบบนี้ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่จริงๆหลายๆคนก็เข้ามาบอกว่าเออเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยใจชื้นเนาะเจริญเจริญนะลูกเป็นเด็กดีนะครับน้องน่ารักมากเลยพี่ที่ร้านทองก็ใจดีช่วยน้องคิดช่วยน้องเลือกพนักงานตัวอย่างเลยนะคนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ต่างพากันยกย่องในความกตัญญูของหนูน้อยรายนี้เพียบเลยคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในวันแม่ปีนี้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม